คะหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะไปแล้ว วันนี้แม่จะให้เด็กๆมาสรุปทบทวนเกี่ยวกับการอะไรนะคะ การคัดแยกขยะ ก่อนที่เด็กๆจะทิ้งขยะ เด็กๆต้องทำอะไรก่อน ทำไมเราต้องคัดแยกขยะคะ อ๋อส่งกลิ่นเหม็นแล้วทำไมคะฟุ้งกระจายทำให้โรงเรียนเราทำไมคะ ไม่น่าอยู่สกปรกฉะนั้นเด็กๆต้องช่วยกัน คัดแยกขยะให้ถูกวิธีอ้าวเด็กๆรู้จักประเภทของถังขยะหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาทวนกัน อันนี้คือถังขยะ ทั่วไปสีอะไรคะ สีน้ำเงิน ถังขยะทั่วไปคือขยะที่ย่อยสลาย ยาก ถังขยะสีเหลืองคือถังขยะ รีไซเคิลคือขยะที่กลับมาใช้ ถังขยะสี แดงคือถังขยะ ที่บรรจุภัณฑ์ด้วยสารเคมีเป็นอันตรายต่อร่างกาย และถังขยะสุดท้าย ถังขยะ สีอะไรคะ เป็นถังขยะ เปียกใช่ไหมคะ เปียกคือถังขยะที่ย่อยสลาย ง่าย สามารถนำกลับมาทำอะไร ทำอะไร ทำปุ๋ยหมักใส่พืชอ้าวทีนี้เด็กๆรู้จักประเภทของถังขยะแล้ว ทีนี้เด็กๆรู้จักประเภทของขยะไหมคะ รู้แม่จะทดสอบ นี่คืออะไรคะ ยางรถยนต์คือขยะ ขยะอะไร เก่งมาก ต่อไป นี่คืออะไร เปลือกแตงโมคือขยะ เปียก ต่อไป คือขยะ ทั่วไป และสุดท้าย นี่คือ แบตเตอรี่รถยนต์คือขยะ แม่จะมีบัตรภาพใส่ไว้ในกล่อง คราวนี้แม่จะให้เด็กๆทำงานเป็นกลุ่ม หัดคัดแยกขยะเป็นกลุ่มทำได้ไหมคะ ทำได้พร้อมไหมคะ แม่จะให้เด็กๆจับฉลากกลุ่มสีนะคะ มีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินและสีเหลือง ให้เด็กๆทำงานเป็นกลุ่ม นี่แน่ พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ เด็กๆจะต้องจับฉลากกลุ่มสียกขึ้นยืนเร็วขยับมา ดึงๆเร็วๆขยับมาลูกเดินมาเลยมาเลยมาเลยไปจับแล้วไปนั่งมงคลเร็วๆครับมงคลเร็วๆ ดึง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 เร็วเร็วเปียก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 อันตรายอันตราย ทั่วไปทั่วไป เร็วค่ะ เออเร็วๆไปหยิบไปนั่งลง นั่งลงเร็วๆนั่งลงไวๆเร็วๆเข้าลูก ดึงเร็วๆเข้าหยิบไปเลยค่ะหยิบแล้วไปนั่งเลยค่ะ หยิบแล้วไปนั่งเลยค่ะ เร็วๆค่ะ เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 เราจะได้คัดแยกขยะเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเข้าสิเอาเร็วเข้าสิเอาเร็วเข้าสิเร็ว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 เอาเร็วเข้าสิเอาเร็ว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 เอาชูมือขึ้นเร็วตรงไหม หยิบไปค่ะ ไปสีเหลืองค่ะสีเหลืองเอาเร็วชูขึ้นมาใส่ลงนั่งลงเลยเออนั่งลงค่ะ มาเร็วปึ๊บเร็วๆค่ะ ไปอีกกลุ่มครับเอาสีแดงเร็วเร็วเร็วเออเอาสีเขียวเร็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 วอ้าวพร้อมยังคะ Are you ready? Are you ready? แม่จะให้กล่อง แล้วก็โมเดลถังขยะ สีน้ำเงินเอาจัดการแยกขยะ สีเหลืองแยกขยะช่วยกัน อ้าวสีแดง สีแดงช่วยกัน สีเขียวช่วยกันเอาเร็วๆเข้าเร็วๆเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วจับให้ถูกเร็วแปะลงไป แปะเร็ว เพื่อ เออแปะลงไปลูกของครูเออเห็นไหมถูกต้อง ไหนดูเสร็จหรือยังโอ้เสร็จหรือยังอ่ะครบแล้ว เอากลุ่มนี้เสร็จยังเอาเร็วๆอย่าไปตัดเขาแบบนั้นลูกถูกแล้วครับเดี๋ยวคุณซื้อให้ดูเสร็จแล้วแม่ขอกลอง เสร็จแล้วขอกลองเสร็จยังคะเสร็จยังคะ เสร็จยังคะกลุ่มนี้ยังไม่เสร็จนี่ไงรีไซเคิลเออ ไหนดูอีกนี่ไง เออมาเสร็จยังคะ มาอันนี้เลยเสร็จแล้วมาเอามาคืนแม่ค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วอ้าวสีน้ำเงินมาเร็วเด็กๆฟังเพื่อนนะมาเร็วสีน้ำเงินรีบลุกขึ้นมาค่ะเดินมาค่ะ รีบมาค่ะเออเร็วๆเข้า เด็กๆเด็กๆดู ถังขยะสีน้ำเงินคือขยะอะไรคะ ทั่วไป ทั่วไปคือขยะที่ย่อยสลายยากมีอะไรบ้างบอกเพื่อนเร็วๆชี้บอกเพื่อนเร็ว ดังๆถุงขนม เทส เทสโกถุงขนม อันนี้คืออะไร เปลือกกาแฟอันนี้คืออะไรคะ อะไรคะถุงพลาสติกถูกไหมคะปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะ ไปนั่งได้ เอาต่อไป สี เหลืองลุกขึ้นมา เอาเด็กๆมาช่วยกันดูเพื่อนเร็วๆตูมตามปลาทู มงคลอันนี้ถังขยะสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีอะไรบอกเพื่อนสิ
สีเหลือง
สีเหลืองเป็นขยะอะไรคะ รีไซเคิลมีอะไรบ้าง
ขวดน้ำเปล่า
อะไรอีกคะดังๆอะไรอีกคะ
กล่องกระดา ษ วัดดู
น้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมนี่อะไรคะ
น้ำเปล่า
ขวดน้ำเปล่านี่อะไรคะ
กล่องกระดาษ
ถูกไหมคะถูกปรบมือเพื่อนดังๆเร็วเอาต่อไปกลุ่มสีเขียวมาเร็วๆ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 เร็ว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 มายืนเร็วเอายืนเร็วเร็วมาเร็ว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 เอาเด็กๆดู สีเขียวคือขยะอะไรคะ ขยะอะไรสีเขียว ขยะเปียกคือขยะที่ย่อยสลายง่ายอย่างเช่นอะไร อะไร
แตงโม
บอกเพื่อนอะไรอีก ปลาอะไรอีก
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเน่าอะไรอีกคะ
เนื้อหมู
เนื้อหมูอันนี้คือเศษ
เศษผักผลไม้
ถูกไหมคะปรบมือเพื่อนดังๆหน่อยเร็วเก่งมากเอากลุ่มสุดท้ายเร็วกลุ่มสุดท้ายลุกขึ้นมาเร็วๆสีแดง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 มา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 อ้าวเด็กๆหันมาดูอันนี้ถังขยะสีแดงขยะอะไรคะ มีอะไรบ้างอันตราย ดัง
มีเข็มฉีดยา
ๆอะไรอีก
แบตเตอรี่รถยนต์ หลอดไฟ
หลอดไฟอะไรอีกคะ อันนี้อะไรคะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
ถูกไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนดังๆหน่อยค่ะ เก่งมาก